เขมรกล้าดียังไงมาโทษไทยว่าทำท่องเที่ยวตัวเองพัง แถมเรียกร้องให้อันวาไล่ไทยออกจากอาเซียน งานนี้มีแต่เรื่องเด็ดๆที่คุณต้องรู้ว่ากัมพูชาคิดอะไรอยู่ แล้วมาเลเซียจะเข้ามาช่วยหรือจะโดนเอง สรุปให้ฟังชัดๆเลยครับอ่าคุณผู้ฟังครับ เรื่องมันเริ่มร้อนระอุขึ้นมาทันทีเลยนะ เมื่อมีรายงานจากเลขาธิการว่า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางฝั่งกัมพูชาได้มีการลักลอบเข้ามาในพื้นที่ชายแดน แล้วทำในสิ่งที่ไม่คาดคิด คือการไปติดตั้งวงจรระเบิดดั้งเดิมเข้ามาใหม่คุณผู้ฟัง โดยวางระเบิดลึกเข้ามาในพื้นที่ชายแดนของเรา ผลที่ตามมาคืออะไร คือทหารไทยจำนวน สี่ นาย ต้องเหยียบกับระเบิด แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยครับ เรื่องยังไม่จบแค่นั้น พอเกิดเรื่องปุ๊บ ในฝั่งสังคมออนไลน์ของกัมพูชาเนี่ยกลับมีเสียงเรียกร้องปลาปลาดออกมา เรียกร้องให้นายอันวาร์ อิบราฮิม ผู้นำมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน ให้ขับไล่ประเทศไทยออกจากอาเซียนไปเลย ฮะ ฟังไม่ผิดครับ ไล่ไทยออกจากอาเซียน แถมอีกฝั่งหนึ่งทางกัมพูชาก็ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บอกว่านักท่องเที่ยวของเขาเนี่ยจะหันไปเที่ยวมาเลเซียกับสิงคโปร์แทน เหมือนเป็นการประชดเราไปในตัวอีก แล้วที่มันน่าเจ็บใจที่สุดคืออะไรคุณผู้ฟัง คือภาพมันตัดกลับไปที่ปฏิญญาร่วมไทยกัมพูชา ข้อตกลงสันติภาพที่เพิ่งจะลงนามกันไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง ภาพของท่านนายกอนุทินกับฮุนมาเนตยังติดตาอยู่เลยครับ แต่ดูเหมือนว่าความตั้งใจดีเพื่อสันติภาพของฝั่งไทยกำลังถูกท้าทายอย่างรุนแรง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะครับ โอเค มาลงลึกในรายละเอียดกันเลยนะครับคุณผู้ฟัง จะได้เห็นภาพชัดๆ ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เหตุการณ์สะเทือนขวัญนนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองครับ ในขณะที่ทหารไทยของเรากำลังปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนตามปกติ ในพื้นที่ชายแดนตรงบริเวณพนมดงรักจังหวัดศรีสะเกษทันใดนั้นเองครับ บึ้ม เสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นมา ระเบิดที่ทหารเราเหยียบ คือระเบิดสังหารบุคคลรุ่นเก่าที่เรียกว่า พี เอ็ม เอ็น สอง ครับ เป็นระเบิดมือโยกที่อันตรายมากๆ แรงระเบิดส่งผลให้ทหารไทยของเรา สี่ นาย ได้รับบาดเจ็บสาหัสทันที เรื่องมันน่ากลัวตรงนี้ครับคุณผู้ฟัง หลังจากเกิดเหตุหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี ได้เข้าไปเคลียร์พื้นที่ แล้วก็ต้องช็อก เพราะพวกเขาไปตรวจพบระเบิดชนิดเดียวกันนี้ ที่ถูกวางเอาไว้ใหม่อีก สาม ลูก นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะครับ ไม่ใช่ระเบิดเก่าสมัยสงครามที่หลงเหลืออยู่ แต่นี่คือการจงใจ การลักลอบเข้ามาวางใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลย นี่มันคือการหยามกันซึ่งซึ่งหน้าชัดๆ พอเรื่องแดงขึ้นมาแบบนี้ ทางฝั่งไทยเราก็ไม่อยู่เฉยแน่นอนครับ ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลออกมาพูดชัดเจนเลยว่า การกระทำทั้งหมดนี้มันกำลังจะทำลายปฏิญญาสันติภาพที่เราร่วมกันสร้างมาหรือเปล่า คือท่านพูดด้วยน้ำเสียงที่ผิดหวังมากๆครับคุณผู้ฟัง มันก็แน่อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าอะไร เพราะไอ้ปฏิญญาสันติภาพฉบับเนี้ยเราเพิ่งจะลงนามแสดงความจริงใจกันไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง ทุกอย่างดูดีมาก บรรยากาศเป็นมิตรสุดๆ แต่ผ่านไปไม่ถึง สามสิบ วันเต็มๆด้วยซ้ำ ปัง ทุกอย่างพังทลายลงมาเลยครับ เหมือนกับว่าเรายื่นมือให้จับเพื่อสันติ แต่อีกฝ่ายกลับแอบเอาดาบมาแทงข้างหลังเรา มันเจ็บจี๊ดเลยครับ และแน่นอนครับ เมื่อเขาแล่นแรงมาแบบนี้ ไทยเราต้องตอบโต้ รัฐบาลประกาศจุดยืนชัดเจนเลยว่า โอเค ในเมื่อคุณไม่ให้เกียรติข้อตกลง งั้นเราก็พอสหรือหยุดทุกอย่างไว้ก่อน ข้อตกลงต่างๆ ที่เคยคุยกันไว้ ไม่ว่าจะเป็นการส่งทหารกัมพูชากลับประเทศ การถอนอาวุธตามแนวชายแดน หรือโครงการความร่วมมืออะไรต่างๆ หยุด หยุดชั่วคราวทั้งหมด จนกว่าจะมีความชัดเจน และคำอธิบายที่น่าพอใจจากทางกัมพูชา นี่คือการแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวและชัดเจนว่า อธิปไตยและความปลอดภัยของคนไทยมากก่อนสิ่งอื่นใดเสมอ ทีนี้ล่ะครับคุณผู้ฟัง เรื่องมันก็เลยร้อนไปถึงเวทีใหญ่ระดับภูมิภาค เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน นายอันวาร์ อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ซึ่งตอนนี้ดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนอยู่ด้วย ต้องรีบยกหูโทรศัพท์สายตรงมาเลยครับ โทรหาทั้งฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชา บทสนทนาก็คงจะประมาณว่า เฮ้ย พวกคุณใจเย็นๆกันก่อนนะ มีอะไรค่อยๆคุยกัน ปล่อยเรื่องนี้ให้ผมช่วยประสานงานให้ดีกว่า อะไรทำนองนั้นแหละครับ คือขอเข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งครั้งนี้ ซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาก็ตอบรับ โอเค ยอมคุยด้วย ทั้งฝั่งไทยเราก็ตอบไปชัดเจนครับว่า ใช่ท่านอันวา เรายินดี ประเทศไทยเราเนี่ยต้องการสันติภาพเสมอ อันนี้คือจุดยืนหลักของเราเลย แต่สันติภาพนั้นต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของการเคารพอธิปไตยซึ่งกันและกัน เราต้องปกป้องแผ่นดินและชีวิตทหารเรา ส่วนทางฝั่งกัมพูชาก็บอกว่า โอเค คุณมาเป็นตัวกลางได้เลย เราเอาจริง นายอันวาก็เลยเหมือนกับได้ไฟเขียว ประกาศเลยว่ามาเลเซียพร้อมแล้วที่จะจัดตั้งเวทีเจรจาครั้งใหม่ เพื่อฟื้นฟูสันติภาพระหว่างสองประเทศให้กลับมาอีกครั้ง อืม ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ว่าเวทีใหม่นี้จะเกิดขึ้นจริงไหม แล้วจะช่วยแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่า แต่คุณผู้ฟังครับ ในขณะที่ผู้ใหญ่กำลังจะคุยกัน ทางฝั่งประชาชนและสื่อของกัมพูชากลับเทน้ำมันราดกองไฟซะงั้น มีรายงานจากสื่ออย่าง Cambodia Morning Post เลยนะครับ เขาบอกว่าที่ทุกอย่างเป็นแบบนี้ก็เพราะไทยนั่นแหละที่ปิดด่านชายแดน พวกเขาอ้างว่าการที่ไทยยกระดับความปลอดภัยและคุมเข้มด่านชายแดนเนี่ย มันทำให้นักท่องเที่ยวของเขาที่จะข้ามมาฝั่งไทยหายวับไปเลย ตัวเลขที่เขาบอกคือลดลงไปถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้โห แล้วทีนี้พอมาไทยไม่ได้ นักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาก็เลยแห่กันไปเที่ยวที่อื่นแทน เป้าหมายใหม่ก็คือมาเลเซียกับสิงคโปร์ สื่อของเขาพาดหัวเลยครับว่า ประเทศไทยกำลังทำลายการท่องเที่ยวของกัมพูชา ฮะ ฟังแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจครับคุณผู้ฟัง คือทั้งฝั่งคนไทยก็พยายามจะอธิบายกลับไปว่า ท่านครับ ที่เราต้องคุมเข้มชายแดนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องท่องเที่ยวเลยแม้แต่น้อย แต่มันเป็นเรื่องความปลอดภัยของประเทศชาติ มันเป็นเรื่องชีวิตของทหารเราที่ต้องมาบาดเจ็บล้มตายเพราะกับระเบิดที่พวกคุณแอบมาวาง มันคนละเรื่องกันเลย และแล้วก็มาถึงจุดที่เรียกว่าเป็น the twist ของเรื่องนี้เลยครับ เป็นจุดที่สำคัญมาก ๆ ที่คุณผู้ฟังต้องตั้งใจฟังให้ดี เพราะในขณะที่นายอันวาแห่งมาเลเซียกำลังเสนอตัวเป็นกาวใจอยู่นั้น สื่อของมาเลเซียเองนี่แหละครับ ออกมาตีพิมพ์บทความเตือนรัฐบาลของตัวเองแบบตัวใหญ่ ๆ เลยว่า อันวา คุณกำลังจะเดินเข้าไปในกองไฟนะ หยุดเดี๋ยวนี้ ถ้ามัวแต่จะเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยโดยไม่ดูตาม้าตาเรือ สุดท้ายแล้วมาเลเซียเองนั่นแหละที่จะเจ็บตัว ทำไมสื่อมาเลถึงพูดแรงขนาดนั้น เพราะพวกเขามองเกมขาดครับ เขามองว่าที่ผ่านมาเนี่ยคณะทำงานของอาเซียนมักจะทำตัวเหมือนญาติห่างๆ เวลาเกิดปัญหาคือไม่ค่อยเข้ามายุ่งเกี่ยวโดยตรง ปล่อยให้ประเทศคู่ขัดแย้งเขาเคลียร์กันเอง สื่อมาเลก็เลยชี้เป้าไปเลยว่า คุณอันวาครับ การที่คุณเสนอตัวเป็นคนกลางน่ะมันเป็นเรื่องที่ดี แต่ต้องระวังให้ดี เพราะกว่าไทยจะยอมเชื่อใจใครอีกครั้งหลังจากโดนหักหลังแบบนี้ หรือกว่ากัมพูชาจะยอมรับผิดจริง ๆ เผลอๆมาเลเซียอาจจะกลายเป็นแพะรับบาป เจ็บตัวเองซะเอง มันยิ่งไปกว่านั้นอีกครับคุณผู้ฟัง ในขณะเดียวกันก็มีเสียงจากชาวกัมพูชาในโลกโซเชียลที่เรียกร้องแบบสุดโต่งเลยนะ บอกให้นายอันวาดใช้โอกาสนี้ขับไล่ประเทศไทยออกจากอาเซียนไปเลย โอ้โห มันไปถึงขนาดนั้นเลยครับ แต่สื่อมาเลเจ้าเดิมนี่แหละครับ ก็ออกมาตัดบทความฝันนั้นทันที โดยให้เหตุผลที่เฉียบขาดมากว่า ถ้าอาเซียนไม่มีประเทศไทย คณะทำงานของอาเซียนก็จะอ่อนแอลงทันที ความแข็งแกร่ง ความสัมพันธ์ และอำนาจต่อรองในเวทีโลกก็จะลดฮวบลงไปเลย เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ หืม เป็นไงครับคุณผู้ฟัง สถานการณ์ตอนนี้มันซับซ้อนและยุ่งเหยิงพันกันไปหมดเลยใช่ไหมครับ เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกทีนะ จะได้ไม่งง หนึ่ง. ปฏิญญาสันติภาพที่เพิ่งเซ็นกันไป ตอนนี้เหมือนกระดาษเปล่าไปแล้ว พัง สอง. มีหลักฐานค่อนข้างชัดว่ากัมพูชาลอบเข้ามาวางระเบิดทหารเรา อันนี้เรื่องจริง สาม. ประเทศไทยเลยตอบโต้ด้วยการระงับข้อตกลงทั้งหมดเพื่อปกป้องอธิปไตย สี่. นายอันวาแห่งมาเลเซียเสนอตัวเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยอีกครั้ง และ ห้า. สื่อมาเลเองออกโรงเตือนผู้นำตัวเองว่าอย่าหาเรื่องใส่ตัว เดี๋ยวจะเจ็บเอง และ หก. ชาวกัมพูชาบางส่วนโกรธแค้นไทยที่ปิดด่าน โทษว่าเราทำลายการท่องเที่ยวของเขา ณ เวลานี้สถานการณ์ยังคงตึงเครียด และยังไม่มีความชัดเจนใด ๆ ว่าจะเดินหน้าไปทางไหนต่อ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป การเจรจาจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แล้วไทยเราจะเอายังไงต่อ เรื่องนี้ต้องเกาะติดกันยาวๆเลยครับคุณผู้ฟัง ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในประเด็นร้อนๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้นะครับ ทุกเรื่องราวสำคัญ ผมจะขุดคุ้ยและสรุปมาให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจแบบถึงแก่นแน่นอน